สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งนะคะ พลังงานบวกๆมาให้ทุกคน Energy นี้ก็จะเป็นพลังงานของธาตุนะคะ ไข่ก็จะเริ่มมา run คิว run คลิป ตอนนี้ก็จะเข้าสู่พลังงานที่เป็น Energy ที่จะเข้าสู่เดือนกันยายนนี่คือธาตุดินกันย์พฤษภมังกรในคลิปที่เป็นเดือนกันยายนนะคะ เพราะว่าเดือนสิงหากำลังจะหมดไปแล้ว ทีนี้เราก็มาดูพลังงานการเป็นแนวโน้มนะคะ พลังงานบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นมาบ้าง หรือบางคนอาจจะเกิดขึ้นในช่วงใกล้ๆหรือบางคนไพ่บางอย่างอาจจะไปเกิดขึ้นข้างหน้าได้นะคะ พยายามเปิดใจ Open Mind Energy วันนี้เป็นการแชร์พลังงานการของธาตุดินที่มีทั้งหมด 3 ลัคนาราศีตรงนี้คือกันย์พฤษภมังกร ใครที่มีความเกี่ยวข้องกับ สามราศีนี้มาดูได้แล้วก็รวมถึงชาวสองนี้ต้อนรับทุกคนนะคะ แล้วก็ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วก็ใครยังการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์สวยๆนะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ตามนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมาขอคนที่แบบแอดมาแบบที่ว่า คุณมีความประสงค์ที่อยากจะจองแล้วค่อยแอดมาเพราะว่าการแอดมาที่ไลน์ของไข่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะพื้นที่จำกัดนิดนึงก็คือถ้าสมมติใครที่แบบว่าแอดมาแล้วแบบอย่างเช่นแอดมาแล้วสุดท้ายแล้วไม่ได้มีการจองอะไรอย่างนี้ไข่จะต้องเหมือนขออนุญาตที่จะ ต้องdelete ออกไปเพราะว่าไม่งั้นอ่ะเพื่อนในไลน์อ่ะมันจะเต็มแล้วมันจะทำให้หลายๆคนที่แอดมาไม่ติดเพราะมีบางคนมีปัญหาแอดมาไม่ติด นะคะสำหรับใครที่เขาต้องการจะแบบจองหรืออะไรแบบอย่างนี้จริงๆหรือด่วนๆอะไรแบบเนี้ย นะก็นั่นแหละไข่ก็เลยจะต้องบอกทุกคลิปเลยว่าขอคนที่แบบมีความประสงค์นะคะค่อยแอดมานะทีนี้มาดูพลังงานกันนะคะว่า energy เป็นยังไงกันบ้างขอดูไพ่หน่อย พลังงานดวงของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรในช่วงเดือนกันยายนเดือนกันยายนเป็นเดือนธาตุดินด้วย พลังงานตรงนี้ energy พลังงาน ดวงของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรพลังงานไพ่รักจะขึ้นอย่างไรนะคะขอดูหน่อย พลังงานไพ่รักจะขึ้นอย่างไร พลังงาน ดวงกันย์พฤษภมังกรพลังงานดวงของชาวราศีคณาจันทร์ศุกร์กันย์พฤษภมังกร พลังงานไพ่มี energy มีไพ่ Passion to Red Flag คือค่ะต้องบอกงี้ว่ามันไม่ได้เป็นธาตุดินทุกคนที่มีพลังงาน Red Flag นะคะต้องบอกแบบนี้แต่ถ้าสมมติเป็นธาตุดินที่อย่างเช่นไม่ว่าคุณจะราศีอะไรก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องที่เป็นพลังงานดินในคลิปนี้มันมีบางท่านที่แบบว่าสถานการณ์บางทีความรักอาจจะหมายให้แบบว่า มีบางจุดที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับ red flag อะ red flag ก็คือเหมือนแบบว่า ความสัมพันธ์บางท่านที่มันมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเหมือนแบบมาชั่งใจมาสังเกตมาไตร่ตรองมาคิดมาดูสถานการณ์มาทบทวนมาระวังมาอะไรหลายอย่างอะค่ะคือแล้วแต่สถานการณ์รักของแต่ละท่าน <coughs> โทษที เพราะว่ามันจะมี <coughs> energy ธาตุดินของบางคนที่แบบว่ามันมีบางท่านที่มีความสุขในรักได้ แต่ในขณะเดียวกันมันจะมีบางท่านที่มี energy red flag ตรงนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ลิงก์กับคลิปนี้ก็ หมายความว่าถ้าลิงก์กับไพ่นี้ก็เหมือนพยายามที่จะเอาไปเป็น guideline นะเอาไปเป็น guideline หมายแบบว่าให้คุณแบบ จะต้อง สังเกตหรือว่ามาจับตาดูกับใครที่เราดีลหรือว่ากับความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่บางทีแบบว่ามันมีเหมือนแบบสัญญาณบางอย่างอะไรแบบนี้ ที่อาจจะต้องเหมือนแบบว่ามาต้องแบบ เจ้าชะตาบางคนอาจจะต้องระวังตัวหรือเจ้าชะตาบางคนอาจจะต้องเหมือนแบบว่า อะไรตรงไหนที่ปรับได้อะไรตรงไหนที่ระวังได้ก็เป็นอิทธิพลไพ่นี้ด้วยทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้นะคะ Energy New Love คือมันมีชาวธาตุดินตรงนี้บางท่านที่จะมีเหมือนคล้ายกับว่าพลังงานของการรอการเริ่มต้น รอพลังงานรักรอพลังงาน New Love รอใครบางคนที่เป็น Energy ที่สามารถที่จะ มีรักหรือมีสัมพันธ์ที่เป็นการเริ่มต้นแบบ fresh start หรือเป็น energy ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางคนอาจจะรอการเริ่มต้นแบบคนใหม่ๆเลยได้ด้วยสำหรับบางท่านนะสำหรับบางท่านถ้าสมมติว่าใครบางคนที่รู้สึกว่าพลังงานรัก ในปัจจุบันหรือพลังงานรักอดีตบางทีมันมีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันเป็น red flag อะไรแบบเนี้ยก็บางคนอาจจะมองหาหรือรอคอยการเริ่มต้นใหม่หรือบางคนอย่างที่บอกก็คืออาจจะเป็นพลังงานบางท่านที่รอการเริ่มต้นแบบ new person ก็คือรักใหม่ๆคนใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆอะไรที่เป็นใหม่ๆนะคะมันมีพลังงานการบางท่านที่มี energy ของพลังงานแบบนี้ได้ทีนี้ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ดวงของชาวกันย์พฤษภมังกร ดวงพลังงานของชาวกันย์พฤษภมังกรนะคะในคลิปเดือนกันยายน คลิปนี้พลังงานดวงของชาวกันย์พฤษภมังกรขอดูหน่อยค่ะพลังงานเป็นอย่างไร ดวงพลังงานของกันย์พฤษภมังกรพลังงานเป็นอย่างไรคะขอดูหน่อยค่ะ ดวงของชาวกันย์พฤษภมังกรนะคะดวงของชาวกันย์พฤษภมังกรพลังงานเป็นอย่างไร ดวงของชาวกันย์พฤษภมังกรพลังงานเป็นอย่างไร ดวงของชาวกันย์พฤษภมังกรดวงเป็นอย่างไร ดวงของชาวกันย์พฤษภมังกรดวงเป็นอย่างไรคะขอดูหน่อยสิ ดวงของชาวกันย์พฤษภมังกรดวงเป็นอย่างไรคะขอดูหน่อยค่ะ ดวงของชาวกันย์พฤษภมังกรดวงเป็นอย่างไร ดวงของชาวกันย์พฤษภมังกรดวงเป็นอย่างไรคะขอดูหน่อย Energy ตรงเนี้ยใครจะบอกว่าคือ พลังงานมีไพ่ Energy 6เหรียญ เด็กถือดาบ4ไม้เท้า The Emperor 7เหรียญ คือพลังงานตรงเนี้ยนะคะ Energy ในวันนี้ไพ่มันมีในลักษณะที่มันมีไพ่ใหญ่ใบหนึ่ง แล้วก็เป็น Energy ที่มีไพ่ต่างๆประกอบที่เป็นไพ่เล็กๆทั้งหมด ไพ่ในวันนี้ของคุณใบแรกมีไพ่6ดาบค่ะ คือ energy 6ดาบเนี่ย มันเป็นไพ่ที่เป็นไพ่คนพายเรือ พายเรือออกไปอีกฟากหนึ่งพายเรือออกไป ในจุดที่เป็น สิ่งที่อยู่ข้างหน้า ฟากที่อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นมันคืออะไรพลังงานตรงนี้มี energy ที่เป็นชาวกัน พฤษภมังกรบางท่านที่เขาเรียกว่าในช่วง energy ใกล้ๆของคลิปนี้จะมีในเรื่องของอย่างเช่นว่าการเดินทาง หรือในเรื่องของการอย่างเช่นว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไปสู่จุดอดีตไปสู่จุดใหม่ข้างหน้า พลังงานของการ level up กับบางอย่าง level up หมายถึง energy ของความสัมพันธ์ของบางคนที่พยายามที่อยากจะให้มันเหมือนไปได้ หรือให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ หรือมีการเหมือนแบบว่าทุกอย่างมีขั้นตอน process มีกระบวนการที่สามารถที่จะความสัมพันธ์มันพัฒนาหรือไปต่อได้ หรืออีกในหนึ่งคือมันเป็น energy แบบนี้ ใครบางคนที่อยากจะ move on มันจะมีชาวดิน ชาวธาตุดินบางท่านที่จะต้องเหมือนแบบว่า ผลักตัวเองไปในสู่จุดที่เป็นเหมือนแบบ direction บางอย่างที่ moving on กับสถานการณ์บางอย่างหรือ moving on กับใครบางคน มันมี energy แบบนี้ด้วย แล้วก็รวมถึงบางท่าน ถ้าสมมติเป็นไพ่แบบโดยรวมๆนะ energy ไพ่แบบนี้มันหมายถึงในเรื่องของการแบบเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทาง การมี movement นะคะ มันมี energy แบบนี้ ทีนี้พลังงานตรงนี้มีไพ่ที่เป็นไพ่ใหญ่แบบนี้ Magician คือ Magician ตรงนี้ใครจะบอกว่าจริงๆแล้วพลังงานถ้าเป็นไพ่รวมๆอะนะ energy นี้ถือว่าชาวธาตุดินบางท่านตรงเนี้ยไม่ว่าคุณจะต้องผ่านอะไร หรือมีเรื่องอะไรที่ต้องกลุ้มใจ หรือมีใครที่ทำให้รู้สึกกลุ้มใจ หรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นความรู้สึก loss เป็นความรู้สึกเหมือนแบบเขาเรียกว่าความผิดหวังความสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆทั่วไปนะคะ จริงๆแล้ว energy ตรงเนี้ยพลังงานดินอะไพ่นี้มันหมายถึงหมายบอกว่า จริงๆแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ จริงๆแล้วมันจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบว่าพยายามที่จะให้คุณแบบผ่านไปได้หรือเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่มันค่อนข้างจะมี potential ตรงที่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะมีศักยภาพที่ดีตรงที่ว่าไพ่เนี้ยไม่ว่าอย่างไร มันจะมีอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะเหมือนเปิดทางให้กับคุณไปในสู่จุดที่มันแบบมีอะไรที่มันดีขึ้น หรือทุกๆอย่างมันจะผ่านไปได้อะไรแบบนี้มันมีพลังงานแบบนี้เพราะว่าไพ่ในวันนี้มันมี energy ที่เป็น6ดาบด้วยอยู่ตรงนี้ แล้วไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ manifest ด้วย manifesting คือไพ่พลังงานของ energy ที่ใครบางคนที่แบบว่าคุณอยากจะผ่านสถานการณ์หลายอย่างให้มันเป็นไปในทางที่ดีหรือมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่าในอดีตหรือปัจจุบันตรงนี้เพราะว่าไพ่ในตรงนี้มันมี5ถ้วยด้วย นะคะ5ถ้วยตรงนี้คือมันเป็นความผิดหวังมันเป็นความเศร้าอยู่ลึกๆสำหรับธาตุดินบางท่านมันเป็นความกังวลในเรื่องบางเรื่องบางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องรักอย่างเดียวนะอาจจะเป็นธาตุดินบางคนที่มีเรื่องที่กลุ้มใจกับอย่างอื่นได้ด้วยและอยากให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ อยากให้ทุกอย่างมันโอเคหรือมันแบบมันรอดอะไรแบบเนี้ย ไพ่นี้มีบางท่านที่เกี่ยวกับพลังงานรักตรงๆได้ด้วยที่เป็น energy ที่แบบว่า คุณรอพลังงานรัก ที่เป็นรักที่สมหวัง เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะทุกข์ในไพ่ห้าถ้วย ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า unloved unappreciated คือรักที่ยังรู้สึกว่า ยังไม่ถูกเติมเต็ม รักที่ยังรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้เป็นที่ถูกรักสำหรับบางคนนะคะ บางคนมันจะมี energy ตรงนี้ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะต้องเหมือนแบบว่าต้องผ่านไปให้ได้ energy อื่น ๆ นะคะ energy อื่นไพ่มันจะมีไพ่เล็กแบบนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญตรงนี้ค่ะจะบอกว่าถ้าเป็นในไพ่รักอ่ะคือมันจะมีบางท่าน มันจะมีต้องบอกงี้ว่าพลังงานรักในไพ่รวมๆในวันนี้มันจะมีพวกคู่รักบางคู่ที่แบบว่า ถ้าถามว่าไพ่ความมั่นคง หรือไพ่รักที่เป็น energy ที่มันแบบเป็นรักที่มันปลอดภัย หรือเป็นรักที่แน่นแฟ้นอ่ะ มันขึ้นอยู่ในชาร์ตนี้หรือยัง มันก็อาจจะยังค่ะ เพราะว่าอะไรไพ่ที่มันเป็นไพ่ถ้วยกับไพ่เหรียญประกอบหลาย ๆ อย่างตรงนี้ในไพ่ห้าใบหลัก มันอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นขนาดและที่สำคัญไพ่ของคุณในวันนี้มีไพ่รักที่มี red flag แล้วก็มี energy ที่เป็น new love เพราะฉะนั้น มันหมายให้กับว่าเป็นธาตุดินบางท่านที่แบบต้องการพลังงานการเริ่มต้นที่ดี ถ้ารู้สึกว่าในอดีตกับปัจจุบันคุณรู้สึกว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ แล้วก็ energy ตรงนี้คือ มันมีบางคนที่อยากจะเจอชาวธาตุดิน หรือใครบางคนตรงนี้คือเป็นชาวธาตุดินที่อยากจะเจอใครมากๆ แต่มันยังเหมือนคล้ายๆกับว่า มีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเหมือนแบบ คอตกอยู่ หรือเหมือนคล้ายๆกับสถานการณ์บางท่านยังปลงๆกันในเรื่องของความรักอยู่สำหรับบางท่านนะ energy ตรงนี้มีธาตุดินบางท่านที่ถ้าสมมติว่ารักไม่ได้เด่นเลย ไปมองในเรื่องอื่น ๆเลย เช่น ไม่ว่าจะเป็นมองในเรื่องของการเงิน รอในเรื่องของการเงินมันคล้ายๆกับว่ามีความรู้สึกหรือมีอะไรบางอย่างที่คิดหรือปรารถนา หรือคาดหวังในเรื่องของการเงินหรือรวมถึงในเรื่องของโอกาสทางการงานอะไรแบบนี้ด้วยEnergy ตรงนี้มีพลังงานไพ่แบบนี้นะคะอัศวินไม้เท้าใครจะต้องบอกงี้ว่าอัศวินไม้เท้าเนี่ยเป็นอีกไพ่หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ คือมันจะมีธาตุดินบางท่านถ้าสมมติเป็นไพ่รักนะไพ่แบบนี้มันยังหมายถึงเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ in in out out on on off off ในพลังงานรักสำหรับดินบางท่าน หรืออีกนัยหนึ่งก็คือหมายให้กับว่าเป็นดินบางท่านที่ถ้าไพ่นี้ดิวกับพวกคุณหรือตรงกับพวกคุณแหละบางคนตรงนี้เป็นพลังงานดิวที่ดิวเป็นพลังงานดินที่ดิวกับธาตุดินด้วยกันเองได้ด้วยกันผสมมังกรหรือเป็นดินที่ดิวกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้และที่สำคัญพลังงานตรงนี้เป็น energy ที่รักยังไม่นิ่ง รักยังมีอะไรที่แบบว่า สมมติว่าอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าพวกคุณรักหรือรู้สึกมากกว่าอีกคนนึงก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มาก แบบไม่ได้เท่ากันขนาดนั้น หรือเป็น energy ที่แบบว่า พลังงานรักที่บางทีใครบางคนที่ยังไม่ได้แบบว่าทุ่มทุกอย่างเพื่อคุณอะหรือตัวคุณเองคือยังไม่ได้ทุ่มทุกอย่างเพื่อใครขนาดนั้นคือ มันเป็น energy ที่แบบว่าพลังงานมัน on on off off อยู่ตรงนี้ แล้วก็พลังงานมี energy หมายความว่า มันยังไม่ มันยังไม่ใช่รักที่มันรู้สึกว่ามันเป็น energy ที่มันแบบเป็นรักปลอดภัยสำหรับดินบางท่านในคลิปนี้ต้องบอกแบบนี้เลยของบางท่านนะไม่ใช่ดินทุกคนนะคะไม่ใช่ดินทุกคน แล้วก็ energy ตรงนี้ค่ะจะบอกว่าบางคนตรงนี้จะมีในเรื่องของการมองหาโอกาสกับในเรื่องของการงานหรือโอกาสบางอย่าง ที่เป็นในเรื่องของความสามารถที่อยากจะต่อยอดและสามารถเหมือนมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตได้มันมีคนที่บางทีกังวลหรือรอโอกาสอะไรบางอย่างหรือมองอะไรแบบนี้ด้วยสำหรับดินบางท่าน อยากจะทำอะไรอย่างได้อยากจะมีในเรื่องของ skill หรือว่าความสามารถของตัวเองที่สามารถต่อยอดหรือทำอะไรบางอย่างได้ที่เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่า โอกาสในชีวิตที่มันมีผล relate กันในเรื่องของ career path หรือว่าจะเป็นการเงินการงานอะไรแบบนี้ นะคะ อ่ะก็พลังงานตรงนี้เป็นไพ่รวมๆประมาณนี้ที่นี้ไข่ของมาดูพลังงาน energy ที่แถมให้ตรงนี้หน่อยนะว่า ไพ่นางฟ้าจะบอกอะไรพลังงานตรงนี้นะคะขอดูไพ่นางฟ้ามีคำตอบอะไรให้กับชาวธาตุดินในคลิปนี้คะ ไพ่นางฟ้ามีพลังงานอะไรมีคำตอบอะไรต้องการให้กับธาตุดินตรงนี้พลังงานของดวงของชาวธาตุดินกับผสมมังกรพลังงานนางฟ้ามีไพ่อะไรขอดูไพ่หน่อยค่ะ เนี่ย ไพ่ขอบคุณไพ่นางฟ้ามากเลยอะเพราะอะไรรู้ป่ะไพ่ energy ของคุณในใบกลางอย่างที่ไข่บอกไพ่มันมีแบบนี้ค่ะ energy 6ดาบ6ดาบและไพ่มันมี the situation will improve ทุกๆอย่างอะค่ะสถานการณ์ของชาวธาตุดินบางท่านที่คุณดิวอะไรหรือเจออะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักหรือเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องสำคัญอื่นๆหรือเรื่องอื่นๆในชีวิตสถานการณ์ในชีวิตของคุณมันจะมีการพัฒนาหรือมันจะมีกระบวนการขั้นตอนอะไรอย่างที่มันนำไปสู่จุดที่แบบว่าคุณจะผ่านไปได้ หรือทุกอย่างมันจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าสถานการณ์ที่มันแบบดีขึ้นด้วยอิทธิพลไพ่นี้เลยนะด้วยอิทธิพลไพ่นี้ตรงๆเลยแล้วมาด้วยอิทธิพลของไพ่บางอย่างของคุณในตรงนี้แล้วก็ไพ่ตรงนี้มันมีพลังงานแบบนี้ด้วย ask for help from others มีชาวธาตุดินบางท่านตรงนี้ที่ต้องการความช่วยเหลือบางอย่างมากๆเช่นช่วยเหลือเรื่องส่วนตัวช่วยเหลือเรื่องอื่นๆในชีวิตช่วยเหลือเรื่องที่สำคัญ ช่วยเหลือเรื่องความรักก็ได้หรือช่วยเหลือเรื่องอื่นๆนะคะมันมีพลังงานตรงนี้เพราะ energy ในวันนี้มันไม่ได้เป็นไพ่ที่โดดเด่นไปในไพ่รักอย่างเดียวทั้งหมดมันมีพลังงานอื่นๆอยู่ตรงนี้ที่บางท่านอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่สำคัญในชีวิตเช่นเดียวกันที่อยากให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้หรือต้องการความช่วยเหลืออ่ะนะโอเคเรียบร้อยพลังงานตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ในวันนี้เดี๋ยวเอา energy อื่นมาให้อีกนะคะใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทำมาที่หลังไข่ KHRDZ วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ